กล่าวถึงผีตัวเดิมที่เฮี้ยนจนชาวบ้านสร้างหอผีผัวเมียให้คนไปกราบไหว้บูชา และก็เป็นผีที่กระโดดเกาะขาหลวงปู่ศรีซึ่งท่านเมตตาเล่าด้วยความขบขันต่อไปว่า อย่าว่าแต่คนเลยผีก็เล่นหวยเหมือนกัน คือผีตัวเดิมนี่แหละ ผีที่เป็นกำนันนี้มาบอกเลขเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน งวดแรกถูกงวดที่สองก็ถูก พองวดที่สามต่างก็พากันทุ่มเต็มที่ ผลปรากฏว่าผิดไปตัวเดียวผู้ใหญ่บ้านถึงกับหมดตัว โมโหได้ไปเตะหอผีใช้ค้อนทุบหอผีด่าเสียหายหายว่าทำไมมึงมาหลอกกูบักฮาบักเซียว ผีมันก็บอกว่าเขาไม่รู้เพราะเขาก็เสียช้างไป3 เชือกเหมือนกัน หมายถึงช้างผี ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นเพื่อนผีก็ถามว่า ทำไมเสีย ผีว่าก็เสียสิเพราะกูก็แทงหวยผิดเหมือนกับมึงนั่นแหละ ผู้ใหญ่บ้านถามว่าอ้าวแล้วพวกมึงเป็นผีไปได้หวยมาได้อย่างไร ผีตอบว่าไปได้หวยมาจากผีที่ภูเขาควายเวียงจันทร์ประเทศลาว ผีที่นั่นคุยนักคุยหนาว่าให้หวยแม่นเราก็ทุ่มหมดตัวเหมือนกัน นึกว่ามันจะแน่ที่ไหนได้ผีหวยแตกหลอกแม้กระทั่งผีด้วยกัน ตอนที่หลวงปู่ศรีมหาวีโรเมตตาเล่าให้ญาติโยมฟังต่างก็พากันหัวเราะจนท้องคดท้องแข็ง